สบายดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Nneechannel เนาะ มื้อนี้ก็เป็นเวลาอยู่ 2 โมงเนาะ นี่ก็ได้ลุกขึ้นมาแล้วเนาะ เพราะว่าเฮาสิลุกขึ้นมาห่อข้าวประดับประดินเนาะ ว่าสิเป็นแนวใด เพราะว่าห่อข้าวประดับประดินเนาะ ทุกๆ ปีก็สิมีอยู่ปีหนึ่งสองเทื่อเนาะ กะแบบฮีตคองประเพณีลาวเนาะ เฮาก็บ่ได้ถิ่มบ่ได้ปะนะทุกคน ว่าสิเฮ็ดแนวใด ห่อแนวใดเนาะ ทางลาวห่อแนวใด ทางไทยห่อแนวใด แตกต่างกันแนวใด กะไปเบิ่งหรือว่าไปติดตามไปพร้อมๆ กัน
ทุกคน ตอนนี้กะคุณแม่กำลังเฮ็ดอีหยังคุณแม่ คุณแม่สบายดีแหละ
สบายดี
เฮ็ดอีหยังคุณแม่อันน่ะ
ห่อจีบ
ห่อหมากจีบกอกยา
ห่อหมากจีบกับยาเสิร์น เหน็บกับเสิร์กับห่อแปะนั่นแล้ว ห่อข้าวสลากนั่นแหละ
เฮาก็สิห่อไว้เนาะ แต่ถ้าแบบโตข้าวโตน้ำอาหารเนาะ มื้อเช้าเฮายังได้ห่อเนาะ มื้ออื่นเช้า
อันนี้คัดใส่โลดไปแล้วค่ะ
นี่คัดไว้แบบมันบ่ได้บูดบ่ได้เน่าเนาะ โตน้ำมันบูดมันเน่า เฮาก็เลยสิเฮ็ดแล้วก็เอาไปแปะเลยเนาะ อันต้นก็สิมีอิหยังนะ
กอกยา
กอกยา แล้วก็พลู แล้วก็
หมากอันนั้นนะ
หมาก แล้วก็พลู แล้วก็สีเสียดเนาะ แล้วก็แก่นคูน แล้วก็เปลือกเมือกเนาะ
ยาขี้แห้ว
ก็แบบเครื่องอันเคี้ยวหมาก ดาอันยาสูบเนาะ ก็สิมีหลายก็ประมาณนี้ แล้วก็ห่อแบบนี้เนาะ แล้วเฮาก็สิไปติด แล้วก็มียาพุนเนาะ เฮาก็สิไปติดใส่กับโต๊ะอาหารการกินเนาะ แล้วก็ถ้าเบิ่งบัดเฮาสิห่อมื้อเช้าอีกเนาะ คุณแม่กับหลานเนาะ ห่อนำกัน ทุกคน ตอนนี้นี่กะได้นึ่งข้าวสุกแล้วเนาะ ระหว่างที่นึ่งข้าวเนาะ นี่กะเตรียมเครื่องสิห่อเนาะ สิห่อเนาะ กะสิมี 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 3 4 15 สิมีอยู่ 15 อย่างเนาะ กะสิมีหน่อไม้ แล้วกะหมากสีดา แล้วกะอ้อย แล้วกะปลา ซี้น แล้วกะกล้วย แอปเปิ้ล ข้าวต้มตัด แล้วกะหมากสีดา หมากกะทันนี่เว้าผิด ขอโทษหลายๆ นะ สิมีหมากเอ็นที แล้วข้าว แล้วกะมัน หมากกะบก หนึ่งผัก แล้วกะหนึ่งหมากอึ มันอ่อนเนาะ นี่ก็สิมีหลายอย่างเนาะ บัดนี้เฮากะสิเอาใบตองมาเตรียมสิห่อเนาะ หลายอย่างเนาะ แล้วแต่เฮาสิใส่ แล้วก็อยู่เฮือนครัวเนาะทุกคน มันมืด แล้วก็เลยออกมานอกเนาะ เครื่องที่เฮาสิเตรียมมาห่อข้าวเนาะ อยู่ทางลาวเฮาห่อแบบนี้ บ่ฮู้ว่าอยู่ทางไทยห่อแบบใดเนาะ ก็คอมเมนต์มาเนาะ ว่าห่อคือกันบ่เนาะ หรือว่าบ่คือ
อืม หนักที่ได้เกิด
เอาไปจีบใบตองไว้เนาะให้มันพอดีกับห่อ กับห่อเลย เอาไปใส่ให้ครบทุกอย่าง ใส่อันนี้ นี่ อะไร แน่ กินก้อนมันได้จ้ะ
ข้าวได้กิน
เดี๋ยวไม่ที่อีก แล้วก็สิเอาไม้คัด เดี๋ยวก็สิประมาณนี้เนาะหลังจากที่ห่อแล้ว แบบนี้บ่แม่
คือ2,000แบบนี้แกะไปสองร้อยซ้อนเลย
โอ้ยชั้นเดียวก็เป็นทั้งหมดตองดีเนาะ
ดีซ้อน
ซ้อนในสุด
มัน
เนี่ย
ห่อแต่ละปีเขาก็เอาเบอร์เดียวเบอร์เดียว
ซ้อนกันเลย
คุณแม่กับสีมาห่อแม่ตะวันก็สบายดีแน่
นานได้ล้าง
สบายดี
คือไปสร้างมาเป็นล้าง
ตื่นแต่เช้าเนาะหน้าก็ยังบ่ทันล้าง ไปสิทันล้างเนาะเพราะย่านบ่ทัน ข้าวต้มตัดเนาะใส่ข้าวต้มตัดเนาะ ปล่อยกระเซออีกบ่
เก่าก็มีเสื้อ ปีนี้มีเสื้อ
ก็มีเสื้อ
ก็มีเสื้อแต่เก่า
มีเสื้อ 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 ตะไคร้
มีเสื้อ
ตะไคร้ว่ามีเสื้อ มีเสื้อ มีเสื้อ มีเสื้อ
ห่อตองซ้อนกันอยู่บ่แม่ อันนี้ซ้อนอันนี้ได้ ฮะ
ไม่ได้กินใช่ไหม ไม่ได้นะ ใส่สีแม่ก็ซ้อนกัน
บ่รู้จักเนาะ ทุกคน ใบตองก็สิห่อซ้อนกันเนาะ ถ้าใบเดียวแล้วแม่นผีบ่ได้กิน แม่นบ่พี่น้อง ถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์มาเนาะ คุณแม่เว้าแบบนี้ แต่ละปีข้อยห่ออยู่ที่ซ้อนเลย บ่คือห่ออีหยังเนาะ อาจจะแระ
สีดา กินแม่เปิ้น มาขันแม่เปิ้น
เฮาก็สิใส่ทุกอย่างเนาะทุกคน
สีดาสีดา มาขันเลย
แล้วก็ห่อหลายอย่างเนาะ ห่อมันก็สิใหญ่
ส้มโอ
แดงตัวนี้ กล้วย หมากส้มโอ แล้วก็หมากเมา
แอปเปิ้ลน้อย
หมากเกน
ไม่ได้ มาเกน
ส้ม เฮาบ่ใส่แต่ก้อยเนาะ เพราะว่าจักเป็นหยัง
ใช่
บ่เคยใส่ เจ้าว่าบ่ให้ใส่ ถ้าไผฮู้ก็คอมเมนต์มาเนาะ FC ท่านใดฮู้ แต่ว่าเฮาบ่ได้ใส่ มีแต่ใส่ข้าวต้มตัดเอาลงวัด ห่อแล้วประมาณนี้
ยาขัดคือกับอันกิน
น้ำจิ้มก็ยาขัด
คือมันแปะ
กัน และบางอันเฮาก็สิแปะธรรมดาเนาะแม่ แปะธรรมดาแบบนี้ บางอันก็สิมีหมากจิบกับยาเนาะนี่ เคี้ยวหมากกับยาสูบ อยู่ลาวก็สิไปแปะอีกนะแม่
แปะก็อีก
พอแล้ว นี่เนาะทุกคน ตอนนี้เฮากะได้ห่อแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วเฮาก็สิเอาลงไปแปะอยู่วัดเนาะ นี่อันนี้สิมีหมากจิบกอกยา อันนี้สิมีแต่แนวกินธรรมดาเนาะ นี่สิมีครบ เคี้ยวหมาก สูบยา ก็ตอนนี้ก็เป็นเวลาอยู่ 3 โมงครึ่งนั่นแหละ เฮาก็ห่อแล้ว แล้วเฮาก็สิลงไปแปะเนาะ ไปเบิ่งบรรยากาศอยู่วัดว่าคนสิลงไปแปะหลายแล้วบ่หรือยังเนาะ เพราะว่าตอนนี้มันก็ยังเช้าอยู่ ปกติอะส่ำนี้นะเฮาเฮ็ดแล้วบ่แม่นหรือยัง แต่ 2 โมง แต่เก่าแฮงแล้วแต่ 2 โมงเนาะ ทุกคนผู้สิไปนำเนาะ มา ไปนำเนาะ นี่ตอนนี้เฮาก็สิไปกับหลานชายเนาะ ไปพะนะ ลงไปแปะข้าวบัดนี้ ไปเบิ่งบรรยากาศเนาะ สิมีหลายนะนี่ แม่นบ่ถาดนั้น แม่นบ่ อีแม่นใด อันนี้นี่สีนี่
เอ้า นี่คือมาลาทาสีแห้งอะไร
อีแม่นคือกันนะ
แม่นบ่ตัวนี้
เดี๋ยวเฮาก็สิมาแปะใส่ถาดตัวนี้นะทุกคน เอาจับใส่จาน แล้วเฮาก็สิแปะให้แบบคนที่บ่มีญาตินะเนาะทุกคน นี่ อันนี้ก็สิของป้าเฮาเนาะ อยู่เมืองจีนเนาะ
ข้อยถ่ายแล้ว
ลงอีกแล้ว มันกลางคืนมืดบ่เห็นเนาะทุกคน แปะแล้วแม่นะลอย แปะแล้วแม่ แปะใส่แล้วแม่ แปะ
มือจับนี่
แล้วก็อันนี้ก็เป็นถาดของพี่น้อง อันคุณพ่อเนาะ เฮือนใต้แต่ว่าแต่ละปีก็มีมากับคุณแม่ก็สิแปะให้กินเนาะ เดี๋ยวนี้เฮาก็สิไปแปะอยู่ไส แปะอยู่คลองอยู่กองเนาะ คลองอยู่กองเนาะ เฮาก็แปะไปเลยไม่ได้ เฮาก็สิมาแปะอยู่เทิงนี่เนาะทุกคน บางคนเขาเจ้าแบบห่อข้าวประดับประดินเนาะ เขาเจ้าก็สิถืออันเสียมลงมาฝังลงดิน แต่ว่าเฮาบ่เคยเนาะ เฮาก็มาแปะเอาธรรมดาเนาะ เพราะแม่เฮาพาเฮ็ดแบบนี้ เฮาก็สิแปะนำต้นไม้นะทุกคน ให้เจ้ากรรมนายเวรกิน เฮ้ย ขอตีบเบิ่งหนึ่งจักอัน มันจะตัวอันเดียว นี่เฮาก็สิแปะใส่ประตูโขงอยู่ เพราะว่าเขาเจ้าพาแปะทุกคน อันนี้เฮาก็สิมาแปะให้แบบคนบ่มีญาติกินเนาะ แบบเขาเจ้ามาแต่ทางอื่น แปะซะนะ ทุกคน ตอนนี้นี่ก็ได้ขึ้นมาเฮือนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะ ปกติเนาะ แบบเฮาห่อข้าวแบบนี้ก็สิมีคนแหย่ขึ้นมาให้เป็ดให้ไก่ให้หมูกิน แต่ว่าตอนนี้มันก็บ่ได้มีไผแหย่แล้ว มันบ่คือเก่าแล้วนะทุกคน คลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลาย มีแต่นี่มารีวิวการห่อข้าวประดับประดินทางฝั่งลาวเนาะ สิแตกต่างกับฝั่งไทยบ่ หรือว่าฝั่งอื่นจะแนวใด แต่งพาข้าวเนาะ แล้วก็สิไปแต่งเครื่องลงวัด แล้วก็เกียมขันสิลงวัดเนาะ ก็สิขอตัวลาไปก่อนเนาะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะ บ๊ายบาย สบายดีจ้า